มาก เขาก็บอกว่าบริเวณนี้เนี่ยเคยเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มนักศึกษา และผู้ที่จับปืนจับอาวุธหนีเข้ามาอยู่ในป่า ตอนที่ต่อสู้รัฐบาลสมัยหลัง 6 ตุลาครับผมก็ผมไม่แน่ใจว่าพ่อแม่ผมเคยมาอยู่ที่ตรงนี้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวจะกลับบ้านไปถามท่านดู
เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธก็กำลังกระหน่ำยิงด้วยปืนกลในด้านมังกรก็จะเผาและทำลายด้วยปืนฉีดไฟภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นภาพ ยุทธการผาเมืองเผด็จศึกหนึ่งซึ่งขณะนี้กองพันทหารราบที่สี่ก็กำลังดำเนินการกวาดล้างทำลายไปออก
ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปนะครับในความขัดแย้งของบ้านเมืองในช่วงนั้น
โดยจะไปศัตรูเป็นอย่างมากและพร้อมกันนั้นทางด้านผาแดงนั้นก็ถูกถล่มโจมตี
หรืออาจจะเป็นความขัดแย้งใดๆก็ได้ในโลกนี้ ในแง่หนึ่งมันก็เป็นความขัดแย้งระหว่างกรอบความคิดสองแบบ
จากฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างหนักเลยทีเดียว
ซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างมั่นใจว่าความคิดของตน
การสู้รบได้เป็นเวลาเป็นไปอย่าง
ถูกต้อง
หนักหน่วง
ดีงามกว่าอีกฝ่าย
ทำให้มีร้อยโท
จนก่อตัวเป็นสงครามในที่สุด
สานิตผมยานั้นเสียชีวิตไป ขณะนี้ เรามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตก็จำเป็นจะต้องรอเฮลิคอปเตอร์ที่จะมารับ และทางด้าน
ในแง่หนึ่งคนเราก็ต่างตกอยู่ภายใต้อิทธิพลความคิดของเราเอง ความคิดบงการให้เราดำเนินชีวิต มุ่งหน้าสู่เป้าหมายต่างๆเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ด้วยความคิด ด้วยกฎเกณฑ์ที่เราสมมุติกันขึ้นมา บางทีตัวผมเองซึ่งเป็นคนที่ คิดเยอะ ความคิดหรือเหตุผลก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการดำเนินชีวิต แต่สุดท้ายก็เริ่มสงสัยในความคิดของตัวเองเหมือนกัน ว่าที่สุดแล้วเราจะเชื่อถือมันได้แค่ไหน ยิ่งเมื่ออ่านตลิ่งสูงทรวงหนัก มาถึงตอนที่คำงาย พูดกับบุญฮามเพื่อนสนิทของเขาว่า แม่น้ำ เหมือนร่องดินที่แตกลึกเป็นทางยาว น้ำไหลไปตามร่องนั้น ไม่ออกนอกตลิ่ง บางทีมันออกไปนอกบ้าง ไม่นานก็กลับสู่กำแพงตลิ่งเดิม ปลาก็เหมือนกันเขาคิด อยู่ในร่องดินแตกร่วมกับน้ำ เหมือนชีวิตของฉันด้วย แล้วนกล่ะ เขาแหงนขึ้นฟ้า มีขอบตลิ่งกั้นเหมือนสายน้ำเหมือนปลาเหมือนตัวฉันไหม มันดูอิสระกว่า บินไปบนอากาศทุกหนทุกแห่ง แต่นกเป็ดน้ำที่ผ่านบ้านฉัน มันบินอยู่เส้นทางเดียว เช้าไปเย็นกลับ มันคงมีขอบตลิ่งเป็นทางของมันเหมือนกัน แต่ตลิ่งของมัน มองไม่เห็น เป็นไปได้ไหมว่า เราต่างอยู่ในตลิ่งของความคิด ตั้งแต่เกิดจนตาย ตลิ่งสูงเร็วที่ปิดบังไม่ให้เราเห็นโลกที่อยู่พ้นขอบตลิ่งออกไป
ตัวผู้
นั่งฟังจนจบประมาณ15 นาทีไม่ตรงสักข้อ <laughs> และนอกจากนั้นก็ปรีชาก็เล่าให้ฟังว่า
เพราะว่าตัวผู้ติดต่อกันกับ
เป็นหมอผีแล้วก็ชอบไปประลองวิชากับคนนู้นคนนี้ก็
คล้ายกับ ผู้เมียจะเดินสวนเป็นประจำ
เราก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อ 100% เพียงแค่ความเชื่อมันต่างกันแล้วก็พยายามฟังเพื่อจะได้เข้าใจ วัฒนธรรมความคิดของชาวกะเหรี่ยงมากขึ้น ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ระหว่างผมกับปรีชา จะอยู่คนละขั้วกัน เพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่หล่อหลอมความคิดของเรา ล้วนมีที่มาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ก็แน่นอนว่าผมกำลังพูดถึงความคิด ไม่ใช่ความจริง เพราะถึงวันนี้ผมไม่แน่ใจเสียแล้วว่า สองสิ่งนี้จะสอดคล้องกันเสมอไป ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะครับตอน สมัยเด็กๆในความเป็นจริงก็มักจะขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เราไม่ได้ประสบเองหรือว่ามีประสบการณ์เอง อาจจะมาจาก พ่อบอกแม่บอก อาจารย์บอก หรือว่าแม้กระทั่งรัฐบาลบอกก็ตาม เด็กที่ดีก็ต้อง เป็นดังนี้1 2 3 4 5ไม่สูบบุหรี่เรียนเข้าตรงตามเวลาอะไรก็ว่าไป นะฮะทำเช่นนี้แล้วอนาคตจะรุ่งโรจน์ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ เปลือกโลกเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆโลกกลม โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ความเป็นจริงเหล่านี้เนี่ย ผ่านทาง ปากคนอื่นผ่านทางมาตรฐานที่โลกกำหนดไว้ นะครับ จนกระทั่ง ช่วงวัยรุ่นเป็นต้นมาช่วง 17-18 ก็เริ่ม ประสบการณ์ในการมองโลกเยอะขึ้น นะฮะ พอมองเสร็จแล้วเราก็ได้ข้อสรุปต่างๆที่ต่างออกไป จาก บางอย่างที่พ่อแม่ ผู้คนสังคมรัฐบาลอาจารย์เคยบอกเราไว้ เราไม่ได้คิดอีกต่อไปว่า คนสูบบุหรี่คือคนไม่ดี เราไม่ได้คิดอีกต่อไปว่า ชีวิตนี้เราควรจะมีความมั่นคงทางการเงิน เหนือความมั่นคงทางจิตใจ นะครับ เราไม่ได้คิดอีกต่อไปว่า สังคมที่ ควรจะเป็นนั้นตรงกับสิ่งที่ ผู้มีอำนาจหลายๆคนเคยพูดไว้ว่านี่คือสังคมที่ดีนี่คือสังคมที่ดี ทุกสิ่งที่เราประสบมาจากการออกไปเดินทางออกไปเห็นโลกที่ใหญ่ขึ้น ทำให้เราเริ่มทิ้งความเป็นจริงที่เรายึดไว้ตอนเด็กๆไปเพราะว่าเราเริ่มสงสัยเราเริ่มมอง บุคคลที่เป็นผู้กำหนดความเป็นจริงเหล่านั้น ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย พ่อแม่อาจารย์หรือผู้มีอำนาจเลยใดก็ตาม เป็นสิ่งที่อยู่เหนือกว่าเรา แต่พอเราเริ่มโตมาเราเริ่มมอง พวกเขา เป็นคนเท่ากัน พอเป็นคนเท่ากันเราก็เริ่มตั้งคำถามได้ เราก็เริ่มที่จะโอเคกับตัวเองที่จะมีข้อสรุปที่ต่างออกไปจากพวกเขา ทำให้ความเป็นจริงของผมก็ต่างออกไป เพราะว่าผมได้เห็นโลก ที่ต่างออกไป ทีนี้พอเราเริ่มได้เห็นว่าสิ่งที่พ่อแม่ระบบการศึกษาศาสนา รัฐ รวมทั้งสื่อมวลชนต่างๆบอกเรามาตั้งแต่เด็ก ว่าควรทำอย่างนู้นไม่ควรทำอย่างนี้ นั่นคือความดีนี่คือความเลว ทั้งหมดนี้มันอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไป เหมือนว่าโลกเก่าในวัยเด็กของผมมันได้พังทลายลง จากนั้นผมจึงค่อยหยิบเอาคำบอกเล่าหรือข้อกำหนดกฎเกณฑ์เหล่านั้น มาสำรวจตรวจสอบทีละข้อทีละข้อ แน่นอนว่าหลังจากเก็บส่วนหนึ่งเอาไว้ ส่วนไหนที่ผมเห็นว่า มันไม่ใช่นี่ไม่ใช่ความจริง ผมก็โยนทิ้งไปอย่างไม่ใยดี เป็นไปได้ไหมว่าทันทีที่เรามองเห็นตลิ่งสูง ที่เคยเป็นกรอบกำหนดทั้งความคิดและการกระทำของเรา สิ่งที่ติดตามมาย่อมจะเป็นโอกาส ที่เราจะปีนออกไปจากตลิ่งนั้น เพียงแต่นี่อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายในหลายๆกรณี